สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jiraporn Namjumlong นักศึกษาสาขาวิชานิเทศศาสตร์เอกประชาสัมพันธ์ชั้นปีที่ สาม และวันนี้เราก็จะมาแนะนำเมนูในร้านอาหารของเรานะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ และเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ บ๊ายบาย